สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคล168นะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน EP ที่512กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามานะครับผมรับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมก็อย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับผมข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพราะที่ว่านะครับผมเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันนะครับพระเครื่องเครื่องรางนะครับของเก่าเก็บนะครับผมสะสมราคาแบ่งปันแบบนี้จะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่รับชมและชอบใจนะครับผมรับชมและถูกใจรับชมและสนใจนะครับอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องนะครับผมรายการไหนนะครับสามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนเลยนะครับผม @174oiptq นะครับเบอร์โทร 090 นะครับ 325 1096 สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกานะครับผมของทางช่องก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ EP นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบใจนะครับดูให้ถูกใจดูให้สนใจนะครับว่าอยากจะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งนะครับผมใน EP นี้ก็จะเรียงนะครับผมให้ตั้งแต่หมายเลขที่1นะครับผมตรงด้านบนนี้ไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายนะครับผมคือหมายเลขที่25ตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับผมหลังจากที่จดเป็นหมายเลขที่ถูกใจเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับ ตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข EP นะครับผมเขียนกำกับบอกอยู่นะครับผมเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆก็สามารถพิมพ์ไลน์นะครับมาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็บอกผมได้เลยนะครับผมว่าสนใจอยากจะเช่าบูชาพระเครื่องนะครับหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับใน EP ไหนนะครับผมหลังจากนั้นผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จะส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับผมก็จะส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางพระทุกองค์นะครับผมสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับผมถ้าหากดูแล้วชอบใจก็สามารถสอบถามมาได้เลยนะครับ @174oiptq นะครับเบอร์โทร 090-325-1096 นะครับผมก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมขออนุญาตนะครับเริ่มกันที่รายการหมายเลขที่1กันใน EP นี้กันเลยนะครับพี่ๆสำหรับรายการที่1ใน EP นี้นะครับผมเปิดมาด้วยนะครับเป็นเหรียญนะครับผมพระเจ้าตากสินนะครับผมอันนี้จะเป็นปี18นะครับเป็นพระอาจารย์ฟ้านอาจารโรนะครับแล้วก็หลวงปู่ทิมอิสริโกปลุกเสกนะครับผมนี่นะครับจะได้รับ4เหรียญแบบนี้เลยนะครับผมชุด4เหรียญนี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับ700 บาทเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตลงกล้องให้ดูแต่ละองค์กันนะครับผมอันนี้เป็นองค์แรกนะครับ นี่นะครับผมลองดูผิวกันได้นะครับผม4องค์นะครับผม700 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมนี่องค์แรกในชุดนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมท่านใดนะครับผมอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก่อนที่จะสั่งเช่าบูชาก็สามารถสอบถามมากันได้เลยนะครับพี่ๆมีรูปภาพเพิ่มเติมให้รับชมนะครับ ทุกรายการนะครับผมถ่ายไว้ให้ชัดๆเลยนะครับพี่ๆอันนี้เป็นองค์แรกในชุดนี้นะครับผมชุดนี้จะมี4องค์นะครับ ถัดมานะครับผมองค์ที่2นะครับผม นี่นะครับ ดูผิวกันได้นะครับพี่ๆสวยมากนะครับผม อันนี้องค์ที่2ในชุดนี้นะครับ เหรียญพระเจ้าตากสินนะครับผม ปี18นะครับผม นี่นะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผม สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ2518นะครับผม ลองดูลองชมกันได้ครับผมวันนี้องค์ที่2นะครับ ถัดมานะครับผมองค์ที่3นะครับผม นี่นะครับ3องค์3 4องค์4เนื้อแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสวยมากนะครับผม นี่นะครับ ชุดนี้นะครับผม4องค์นะครับ700บาทนะครับ เชิญรับชมให้ชอบใจกันได้เลยนะครับพี่ๆผมลงกล้องไว้ให้ดูทุกๆมุมแล้วนะครับผม อันนี้องค์ที่4นะครับ นี่นะครับ ผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับ รายการที่1ใน EP นี้นะครับผมสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ พระอาจารย์ฟ้านอาจารโรและก็หลวงปู่ทิมอิสริโกปลุกเสกนะครับผมนี่นะครับ ชุด4องค์นี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผม700บาทจะส่งให้ฟรีนะครับเท่านั้นเลยนะครับผม รายการถัดมานะครับผมจะเป็นหลักหมายเลขที่2นะครับสำหรับรายการนี้จะเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับ400บาทนะครับผมสำหรับพระสมเด็จที่อยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะครับผม องค์นี้400บาทนะครับ นี่นะครับผม ลองดูกันได้เลยนะครับพี่ๆผิวสวยๆแบบนี้นะครับ ถ้าได้สนใจก็สอบถามมากันได้นะครับผมพูดคุยกันได้นะครับ หากสนใจหลากหลายรายการนะครับผมก็มีราคาพิเศษให้นะครับผม หมายเลข2 400บาทนะครับผมถัดมาครับหมายเลข3นะครับผมองค์นี้ก็เป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมก็ขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับ450บาทนะครับผมสำหรับพระสมเด็จรายการที่3นะครับ450บาทเท่านั้นเลยนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆสำหรับนะครับ พระสมเด็จนะครับผมหมายเลข3นะครับผมใน EP นี้นะครับ นี่นะครับผมผิวนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผม องค์นี้นะครับ450บาทนะครับผม ถัดมานะครับผมรายการที่4นะครับผมองค์นี้เป็นปิดตานะครับผมหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับ เป็นปิดตาเนื้อผงนะครับพี่ๆด้านหลังเป็นยันนะครับรายการนี้300 บาทนะครับผมสำหรับพระปิดตานะครับหลวงปู่ไข่นะครับพี่ๆรายการที่4นะครับผม300 บาทนะครับ จะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมรายการหมายเลข4นี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผม300 บาทนะครับผมองค์นี้นะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่5นะครับพี่องค์นี้นะครับผมก็จะเป็นนะครับผมพระขุนแผนนะครับองค์นี้นะครับผม400 บาทนะครับผมสำหรับพระขุนแผนรายการที่5นะครับใน EP นี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับพี่สำหรับพระขุนแผนนะครับ ดูนะครับผมผิวนะครับผม เดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามมากันได้นะครับพี่ๆ รายการที่5นี้นะครับผม400 บาทนะครับ จะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นหลวงพ่อทวดนะครับผมนั่งอยู่บนฐานบัวนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ450นะครับพี่ๆสำหรับหลวงพ่อทวดนะครับผมหมายเลข6นะครับผม450 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ลองดูผิวกันได้นะครับผมหลวงพ่อทวดนะครับ ตั้งบนฐานบัวนะครับผมวัดช้างให้นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมหมายเลข6นะครับ เปิดให้ในราคานะครับผมองค์นี้นะครับ นี่นะครับผมดูผิวกันได้นะครับผม นี่เป็นใต้ฐานนะครับผม นี่นะครับจะลงกล้องได้เห็นได้เท่านี้นะครับพี่ๆ หมายเลข6นี้450นะครับถัดมานะครับผมรายการที่7นะครับผมเป็นหลวงพ่อทวดหลังเตารีดนะครับองค์นี้ก็450 บาทนะครับพี่ๆสำหรับหลวงปู่ทวดนะครับผมหลังเตารีดรายการที่7นี้นะครับผม ดูนะครับผม450 บาทเท่านั้นนะครับผมองค์นี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ จะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม หลวงปู่ทวดนะครับ หลังเตารีดนะครับผม450 บาทนะครับผม นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม ถัดมานะครับผมหมายเลขที่8นะครับผมอันนี้เป็นพระกริ่งนะครับเป็นเนื้อเปียกทองนะครับพี่ๆรายการที่8องค์นี้นะครับผม550 บาทนะครับผม นี่นะครับพระกริ่งนะครับพี่ๆเนื้อเปียกทองพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับผม550 บาทนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมดูนะครับ ผิวนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมพี่ๆ หมายเลขนี้นะครับผมรายการที่8นะครับผม ด้านหลังนะครับพี่ๆนี่นะครับ ด้านหลังเป็นร5นะครับพี่เป็นพระกิ่งปวเรศนะครับผมเนื้อเปียกทองนะครับ550นะครับถัดมานะครับผมเป็นพระกิ่งหมายเลขที่9นะครับพี่ๆอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเนื้อทองแดงหรือว่าเนื้อนวะนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับนี่นะครับเขย่าแล้วมีเสียงกริ่งด้านในนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับ แบ่งปันให้ในราคา300บาทนะครับผมสำหรับพระกริ่งรายการนี้นะครับ300บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมรายการหมายเลขที่9นะครับ ลองดูกันได้เลยนะครับผม300บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผม มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆ ผิวนะครับผมดูนะครับลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม300บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆอันเป็นใต้ฐานนะครับผมอาจจะลงกล้องให้ดูได้เท่านี้นะครับพี่ๆนี่นะครับอันนี้เป็นคราบกราวนะครับพี่ๆไม่ได้เป็นตำหนิแต่อย่างใดนะครับผมตรงด้านหน้านี้นะครับ นี่นะครับผมองค์นี้300บาทนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นพระซุ้มกอหมายเลข10นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับ400บาทนะครับพี่ๆสำหรับพระซุ้มกอรายการที่10ใน EP นี้นะครับผม องค์นี้นะครับ400บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับพระซุ้มกอรายการนี้นะครับผม นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมพระซุ้มกอเนื้อดินนะครับ พร้อมเลี่ยมนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม400บาทนะครับ จะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่นะครับ พร้อมเลี่ยมเลยนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นเหรียญโชคดีนะครับผมหลวงพ่อเกษมลงยาแดงนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับ400บาทนะครับผมสำหรับเหรียญโชคดีหลวงพ่อเกษมลงยาแดงนะครับนี่นะครับ400บาทเท่านั้นนะครับผม วิสาขาบูชาไตรลักษณ์นะครับ หลังหนูนะครับพี่2532นะครับผมโชคดีหลวงพ่อเกษมนะครับ400บาทนะครับพี่รายการนี้นะครับผม ถัดมานะครับผมรายการที่12นะครับพี่รายการนี้จะเป็นพระพรหมนะครับผมเท้ามหาพรหมสีหน้านะครับหลวงปู่ดูนะครับผมเนื้อผงนะครับพี่ อยู่ในเลี่ยมปิดด้านหลังแบบนี้นะครับผมองค์นี้300บาทนะครับผมสำหรับพระผงเท้ามหาพรหมนะครับ หลวงปู่ดูวัดสระแกนะครับพี่รายการที่12นะครับผม300บาทนะครับ300บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่องค์นี้นะครับ นี่นะครับลองดูลองชมกันได้นะครับผมพระผงเท้ามหาพรหมนะครับหลวงปู่ดูนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นหลวงพ่อทวดนะครับพี่รายการนี้นะครับผม เนื้อว่านนะครับพิมพ์สี่เหลี่ยมนะครับพี่องค์นี้300บาทเหมือนกันนะครับผมสำหรับหลวงพ่อทวดเนื้อว่านพิมพ์สี่เหลี่ยมนะครับผม300บาทเท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ เป็นรายการที่13นะครับผมใน EP นี้นะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆ นี่นะครับนี่ผิวด้านหลังนะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลข14นะครับผมรายการนี้จะเป็นนะครับ พระผงสุพรรณนะครับพี่ๆแล้วก็เป็นพระนางพญานะครับผม2องค์นี้ผมเปิดให้ในราคานะครับ400 บาทนะครับผม หมายเลขที่14นี้นะครับผมขอลงกล้องให้ดูที่พระผงสุพรรณองค์แรกกันก่อนนะครับผม2องค์นะครับ400 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆเดี๋ยวดูองค์แรกไปพร้อมๆกันนะครับผมนี่นะครับ เป็นพระผงสุพรรณนะครับพี่ๆดูนะครับ ท่านใดนะครับผมดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจก็สามารถสอบถามมากันได้เลยนะครับพี่ๆ นี่นะครับอันนี้เป็นผิวด้านหลังนะครับผมพระผงสุพรรณนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ถัดมานะครับผมก็จะเป็นอีกองค์หนึ่งที่ผมได้แบ่งปันให้พร้อมกันนะครับผม2องค์400 บาทก็คือนางพญานะครับ พระนางพญานะครับที่รายการนี้นะครับผม นี่นะครับ คู่นี้400 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม400 บาทนะครับ จะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม นี่นะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นพระผงของขวัญนะครับพี่ๆหมายเลข15นะครับผม2องค์นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับเอาให้ในราคา450นะครับผมสำหรับพระผงของขวัญหมายเลขที่15นะครับผม2องค์นะครับอันนี้เป็นองค์แรกนะครับผม เปิดให้ในราคา450 บาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผม อันนี้องค์แรกนะครับผมถัดมานะครับผมก็จะเป็นองค์ที่2นะครับ นี่นะครับ450นะครับพี่2องค์นี้นะครับผมสำหรับหมายเลขที่15นะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่16นะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาทั้ง2องค์นะครับพี่ๆนี่นะครับ2องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคา400 บาทนะครับผมสำหรับเหรียญหล่อโบราณนะครับผมหลวงพ่อน้อยนะครับ นี่นะครับผมเปิดให้คู่กันนะครับพี่ๆคู่นี้400 บาทเท่านั้นนะครับผม เหรียญหล่อเก่านะครับผมหลวงพ่อน้อยนะครับ รายการที่16นะครับผมใน EP นี้นะครับ นี่เป็นผิวด้านหลังนะครับผม ดูกันชัดๆเลยนะครับพี่รับชมให้ชอบใจนะครับผมรับชมให้ถูกใจนะครับ สนใจหมายเลขไหนนะครับผมถูกใจรายการไหนก็สามารถสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผม นี่นะครับวันนี้เป็นองค์ที่2นะครับ ลองดูกันได้นะครับพี่ๆเหรียญหล่อโบราณนะครับผมหลวงพ่อน้อยนะครับวัดธรรมศาลานะครับ นี่นะครับผม หรือว่าเหรียญคอน้ำเต้านั่นเองนะครับพี่ๆ ถัดมานะครับผมเป็นพระผงนะครับ ดวงเศรษฐีนะครับผมหลวงปู่มหาศิลานะครับ รายการนี้นะครับผมรุ่นแรกนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ350นะครับผมสำหรับรายการที่17นะครับผมพระผงดวงเศรษฐีนะครับ หลวงปู่มหาศิลานะครับ นี่นะครับ เปิดให้ในราคา350 บาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับผมพระผงดวงเศรษฐีนะครับวัดโพศรีสะอาดนะครับผมอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เป็นดวงเศรษฐีรุ่นแรกนะครับพี่ๆ350 บาทเท่านั้นนะครับผม ถัดมานะครับผมหมายเลขที่18แล้วนะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็น บารมีสิริจันโทนะครับเป็นรุ่นปั๊มเงินปั๊มทองนะครับผมพิธีเสาห้านะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับ400 บาทนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญปั๊มเงินปั๊มทองนะครับผมหลวงปู่มหาศิลานะครับ องค์นี้นะครับผม400 บาทนะครับผมรายการนี้นะครับต่อโค้ดหมายเลข777นะครับ นี่นะครับผมองค์นี้นะครับ400 บาทเท่านั้นนะครับผมเป็นรุ่นปั๊มเงินปั๊มทองนะครับผมเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม ผิวนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผม ต่อโค้ด777นะครับ ปี2564หรือว่า65นี่แหละครับพี่ๆนี่นะครับ เปิดให้ในราคา400 บาทเท่านั้นนะครับผม ถัดมานะครับผมรายการที่19นะครับเป็นปิดตาปู่โต๊ะนะครับพี่ๆองค์นี้600 บาทนะครับ เป็นปลดหนี้นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม600 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับ พระปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆพิมพ์ปลดหนี้นะครับผม นี่นะครับฝั่งตะกรุดตรงนี้นะครับผม600 บาทนะครับผม จะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่นะครับผม ถัดมานะครับผมรายการที่20นะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็นยันดวงเล็กนะครับผมองค์นี้นะครับเป็นพระปิดตายันดวงเล็กนะครับ รายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ เอา600 บาทเหมือนกันนะครับผมถ้าหากท่านใดสนใจนะครับผมพร้อมกับปิดตาปลดหนี้นะครับ เดี๋ยวสามารถพูดคุยราคากันได้นะครับพี่ๆ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม นี่นะครับด้านหลังจะเป็นหลังยันดวงเล็กนะครับ ปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นปิดตาพ่อแก้วนะครับพี่ๆรายการนี้500 บาทนะครับ เป็นเนื้อผงคุกลักนะครับผมหลังแบบนะครับผมหลวงปู่แก้วนะครับผมวัดเครือวันนะครับ ชลบุรีนะครับผมนี่นะครับพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับผมเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ ผงคุกลักพิมพ์หลังแบบนะครับพี่ๆองค์นี้500 บาทเท่านั้นนะครับผม สำหรับรายการที่นะครับ21นะครับผมใน EP นี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม ถัดมานะครับผมรายการที่22นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับก็จะเป็นนะครับผมหลวงพ่อสดนะครับผมเป็นพระผงของขวัญนะครับองค์นี้400 บาทนะครับ สำหรับรายการที่22องค์นี้นะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับ พระผงของขวัญหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม นี่นะครับ400 บาทนะครับผมองค์นี้นะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่ 25 นะครับผมจะเป็นเหรียญปู่ทวดนะครับ อันนี้จะเป็นเม็ดแตงนะครับผมเนื้ออัลปาก้ากระไหลทองนะครับผมแล้วก็เป็นหลวงพ่อทวดเสมารุ่น 3 นะครับ2องค์นี้นะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคา2องค์500 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่เหรียญเสมานี่องค์นี้กันก่อนขออภัยด้วยนะครับผมเป็นเหรียญเม็ดแตงนะครับนี่นะครับเป็นเหรียญเม็ดแตงนะครับผมเนื้ออัลปาก้ากระไหลทองนะครับผม หลวงพ่อทวดนะครับพี่ๆวัดช้างให้นะครับผมดูผิวกันชัดๆเลยนะครับ อยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆท่านใดสนใจก็สอบถามมากันได้นะครับผม2องค์500 บาทเท่านั้นนะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อทวดนะครับพี่ๆอันนี้เป็นรุ่น3นะครับผมนี่นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นพระครูวิสัยโสพลนะครับผมหรือว่าอาจารย์ทีมนั่นเองนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับ เปิดแบ่งปันให้พร้อมกันเลยนะครับผม2องค์นะครับ500 บาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆชมให้ชอบใจนะครับผมดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับ นี่นะครับผมพระทุกองค์นะครับผมสวยตรงตามในคลิปวิดีโอทุกรายการนะครับ อย่างแน่นอนเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นเหรียญมังกรคู่หลวงพ่อเอียนะครับพี่ๆรายการที่ 24 นะครับผมรายการรองสุดท้ายนะครับ องค์นี้300 บาทนะครับผมสำหรับเหรียญมังกรคู่นะครับผมเนื้อทองแดงนะครับ หลวงพ่อเอียนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ300 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม สำหรับนะครับผมหมายเลขที่ 24 นะครับผมใน EP นี้นะครับ มังกรคู่หลวงพ่อเอียนะครับพี่ๆลองดูกันได้เลยนะครับผม นี่นะครับ นี่เป็นด้านหลังนะครับผมอยู่ในเลี่ยมเก่าๆนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ เปิดให้ในราคานะครับผม300 บาทนะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่ 25 นะครับผมหมายเลขสุดท้ายใน EP นี้นะครับองค์นี้นะครับผมจะเป็นหลวงพ่อทวดเสียนโตนะครับพี่ๆปี 2500 นะครับผมเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆสำหรับรายการนี้นะครับขออนุญาตนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตนำองค์พระออกมาลงกล้องให้ดูให้ชมกันนะครับรายการนี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผม400 บาทนะครับผมสำหรับ หลวงพ่อทวดเสียนโตนะครับพี่ๆหมายเลขที่ 25 นะครับผม400 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมองค์นี้นะครับ400 บาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมผิวนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ ท่านใดสนใจหมายเลขไหนนะครับผมหรือว่าสนใจรายการไหนก็สามารถสอบถามนะครับผมเข้ามาพูดคุยนะครับผมหรือว่าโทรนะครับ เข้ามาสอบถามกันดูได้นะครับผมมีให้รับชมทุกรายการนะครับผมรูปภาพนะครับ ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจนะครับผมหรือว่ากดปุ่มติดตามก็อย่าลืมกดไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับผมแล้วสำหรับท่านใดนะครับที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วสนใจนะครับผมก็สามารถสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับผม LINE @174oiptq นะครับเบอร์โทร090นะครับผม 090-325-1096 นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับเน้นย้ำกันอีกครั้งนะครับผมท่านใดนะครับผมสนใจรายการไหนนะครับผมก็ดูให้ชอบใจดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับรูปภาพสามารถขอดูเพิ่มเติมได้ทุกรายการนะครับผมตามที่ช่องทางที่ผมได้ขึ้นไว้ให้เลยนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับทุกองค์สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการอย่างแน่นอนเลยนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมนะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ